บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทาง หยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไป ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ Oh, yeah. ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ Oh, yeah. สวัสดีครับพบกับผมมาแกะ มาเกา สวัสดีครับมาพบกับผมมาแกะมาเกา fingerstyle style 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 เงาเงาไม่ว่าจะอยู่กับใครหรืออยู่กับกีตาร์นะครับก็หยิบกีตาร์มาเล่นมาเกามาตีคอร์ดอะไรก็แล้วแต่ด้วยกันเลยนะครับผม วันนี้ก็ร้อนนะครับอบอ้าวนะครับเราก็ยังมีฤดูร้อนและก็ฤดูร้อนมากเช่นเคยนะครับผมวันนี้เป็นเพลงของ Paradox นะครับงานเก่าๆนะครับที่สร้างชื่อให้กับวงนี้นะครับผม อ่าก็อาจจะมีเสียง อ่าเอ่อรบกวนบ้างนิดนึงนะครับเสียงเข้าไปบ้างไหมนะครับผม นะครับข้างบ้านก็มา แงะมาแกะอะไร ทำบ้านเหมือนกันอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะ เอ่อเพลงนี้นะครับจริงๆอยู่ในคีย์ A นะครับผมแต่ผมเล่นไม่จริงนะครับผมอยู่ในคีย์ G นะครับก็ถ้าจะเล่นเป็น A ก็ได้นะครับแต่ว่าเมโลดี้และทำนองที่เป็น intro นี่อาจจะเรียกว่าเติมนะครับเติม นิ้ว ไป กลางไปนิดนึงนะครับลำบากนิดนึงก็เลยใช้เป็นคีย์นี้แหละนะครับคีย์ G นะครับก็เล่นสบายนะครับส่วนใครอยากจะเล่นเป็น คีย์ต้นฉบับก็แล้วแต่นะครับอยากจะเล่นรูปนี้แล้วก็คาดคาโป้ไปที่ช่องสองก็จะได้เสียง A เช่นเดียวกัน อ่ะวันนี้จะขออนุญาตแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับ แนะนำเป็นในส่วนของ intro นะครับผม intro นะครับและก็ในส่วนของคอร์ดที่เป็นท่อนร้องนะครับท่อนร้องนะครับแล้วก็มาเป็น pre hook แล้วก็ท่อน hook นะคอร์ดก็จะวนอยู่แค่นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นท่อน verse ที่สองนะครับท่อนร้องที่สามท่อนสุดท้ายก็ตามแต่คอร์ดก็จะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็จะแบ่งเป็น part ที่เป็น หลักๆประมาณนี้นะครับก็คือ intro นะครับแล้วก็ท่อนร้องแล้วก็ท่อน pre hook นะครับแล้วไปท่อน hook แล้วกันนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับ intro อย่างละห้องนะครับ G นะครับผม อ่ามาดูสังเกตนะครับอ่า D นะครับจริงๆคอร์ดที่สองเป็น D แต่เราเป็น D on F sharp นะครับ เล่นอย่างนี้เลยนะครับผมนะครับ อ่านะครับแล้วก็คอร์ดที่สามก็เป็น E minor นะครับอ่าจับรูปนี้นะครับผมนะ และก็ พอกลับมาก็เป็น D แต่ว่าก็ on F sharp เช่นเดียวกันเหมือนเดิมนะครับผม นะก็ intro กับคอร์ดร้องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะ อ่าอย่างละห้องนะครับผมจับรูปนี้เลยนะครับก็คือนิ้วก้อยกับนิ้วนางนะครับนะครับนิ้วก้อยกดที่สายหนึ่งช่องสามนะครับแล้วก็นิ้วนางสายสองช่องสาม นะครับผมนะ แล้วก็ G แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็นิ้วชี้นะครับสายห้าช่องสองนะครับแล้วก็นิ้วกลางสาย หกช่องสามนะครับผม นะก็เป็นรูปนี้เลยพอเราเปลี่ยนมาปุ๊บเป็น D on F sharp เราก็แค่นะยกสลับนิ้วมานะครับเป็นนิ้วชี้มากดสาย หกช่องสองนะครับผมนะครับแล้วก็นิ้วกลางก็มากดที่สายสามนะครับ ช่องสองนะครับก็เป็นตัว A นั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับ นะก็เป็น D on F sharp ในรูปนี้นะครับผม อ่าแล้วก็พอมาเป็น E minor นะครับเอ่อเอ่อนิ้วข้างล่างนะครับ ที่เป็นคู่ห้านะครับเอ่อนิ้วก้อยกับนิ้วนางเนี่ยไม่เปลี่ยนนะครับผม นะแล้วก็เปลี่ยนมากด E minor อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม อืมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับลองเล่นดีดลงไปก่อนนะครับมือขวาก็ดีดลงไปนะครับ โอ้กีตาร์โหดมากช่วงนี้นะครับผม แม่ศูนย์ไม่ค่อยดีแล้วอ่ะแขกๆนิดนึงอ่ะก็นะครับเล่น G D on F sharp E E minor นะครับผมแล้วกลับมาที่ D on F sharp มือขวาดีดลง น่ะมีแค่นี้นะครับผม นะคอร์ดมีแค่นี้ท่อนร้องกับ intro เหมือนกันนะ intro เหมือนกันนะครับนะ แต่ว่าทีเนี้ย intro จะเติมยังไงอ่านะครับผมมันจะมีอ่า อ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ จับ G รูปเมื่อกี้เลยนะครับผมแล้วก็ เอ่อเราดีดนะครับตัวดำนะครับผมนะครับห้องหนึ่งมีสี่จังหวะนะเราเพิ่มเขบ็ตเป็นหนึ่งชั้นนะครับก็คือ นะครับจากที่เราเล่น เอ่อ นะก็เป็น อันนี้คือห้องหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นี่เราเพิ่ม นะครับเป็นหนึ่งและสองและสามและสี่อ่ะเบสเราเล่นอย่างนี้เลยนะครับผม intro อ่า อ่ะมาเติมกันเลย นะ โน้ตอยู่ที่สายหนึ่งนะครับผม ดีดเบสลงมาก่อน ก็คือสี่ครั้งนะครับผม นะครับ อ่าสายหนึ่งแล้วก็สายสองนะ นะครับผม ช้าๆนะครับโทษทีนะบางทีผมก็เร็วไปบางที ความร้อนด้วยแล้วก็ เสียงรอบข้างเยอะเหมือนกัน เอ่อครับผม อ่าเริ่มมีการเคาะอ่ะ อ่ะเอาใหม่นะครับผมเมื่อกี้ใหม่นะ อ่านะครับผมจะไปที่ต่อไปที่ F sharp เออไม่ใช่ F sharp D on F sharp แล้วนะอยู่ในคีย์ D นะครับผมเอาใหม่นะ นิ้วโป้งดีดลงมานะครับผม แล้วก็พร้อมกันดีดสายหนึ่งกับสายหกมา แล้วก็ดีดสายสองมานะครับ มือขวานี่ก็เอ่อถ้าใช้นิ้วก็เป็นนี่นะครับวางเอ่อนิ้วนางกับนิ้วกลางนะครับผมนะ ดีดสายหนึ่งกับนิ้วนางก็ดีดสายหนึ่งนะนิ้วกลางก็ดีดสายสองนะครับผม อ่าไปแล้วไปแล้วนะครับผมอ่ามาที่ D on F sharp รูปนี้เลยนะครับผมนะ อ่านิ้วชี้แล้วก็มา กดที่สายหกช่องสองอย่างที่บอกนะครับแล้วก็นิ้วกลางก็มานี่เลยโน้ตมาที่สาย อ่าอ่าหนึ่งช่องสองก็คือ F sharp เหมือนกันนะครับผมก็คืออยู่ใน คอร์ด D นั่นเองนะครับผมเอาใหม่นะ อ่า D on F sharp แล้วนะครับผม อ่าแล้วต่อไปจะไปที่ E minor แล้วนะเอาใหม่นะ เบสยังเล่นเหมือนเดิมนะครับ เล่นเหมือนเดิมนะครับ นะ ต่อไป E minor แล้วก็ปล่อยนิ้วกลางออกมาครับปล่อยเปล่าเลยนะครับผมนะครับนิ้วกลางปล่อยเปล่ามาเลย นะ แล้วก็ นิ้ว นิ้วนางเนี่ยเรายังกดสาย สายสองช่องสามไว้นะครับผมนะ นะครับผม สายเปล่านะครับผม อย่างนั้นครับผม พอเปล่าทีนึงก็จะเป็น ดีดสายหกกับสายหนึ่งพร้อมกัน แล้วก็ดีดไปเบสไป ตามตามห้องเลยนะครับผมห้องหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวนะครับผมแล้วก็มา แล้วก็ เปล่าอีกทีนึงเนี่ย อ่าแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับกลับมาที่โน้ตที่สายสองช่องสองเหมือนเดิมคือคือกลับมาที่ D on F sharp เหมือนเดิมนะ นะอ่ะเดี๋ยวจะไปต่อที่ เอ่อจะไปต่อที่อีกโน้ตต่อไปแล้วนะครับผม อ่ะ ก็นิ้วก้อยก็มาเติมสายหนึ่งช่องสามนะครับผมนะ นะแล้วก็มาที่นี่สไลด์มาเลยนะครับผมจากเราเติมแล้วเนี่ย เติมแล้วเนี่ยเราสไลด์มาที่ สไลด์มาที่ A นะครับผม เอาใหม่นะครับผม E minor แล้วก็มาที่ D on F sharp แล้วส่งมาที่ G นะครับ นะครับผมเพราะรูปนิ้วเราก็จะเลื่อนมาด้วยนะครับ ก็ สายสายหนึ่งสายสองเนี่ย เราก็เลื่อนจากสไลด์มานะครับจากช่องสามก็เป็นช่องห้านะครับผมแล้วก็ ไอตัว จากที่เป็น D เนี่ย on F sharp เนี่ยเราก็เลื่อนมาเป็น เพื่อให้ได้ตัวโน้ตตัวที่เป็นตัว A ด้วยนะครับผม นะก็ดีดขึ้นไปพร้อมกันเลยดีดสายหนึ่งกับสายหกพร้อมกันเลย นะ นี่คือรอบแรกนะครับมีสองรอบนะมีสองรอบเอาใหม่นะครับผมช้าๆทีช้านะครับผม อ่าแล้วก็ลงมาที่ G โอเค อ่ะมาดูรอบสองกันเลยนะครับผมรอบสองก็คล้ายกันมีต่างนิดเดียวนะครับ ต่างนิดเดียวเรามาดูกันเลยนะครับผม นี่จะต่างตรงนี้นะครับผมจะต่างจากนั้นพอเป็น E minor นะครับผมจะเป็นโน้ตอยู่ที่สายสองละ E minor ตอนแรกจะเป็นอยู่ที่สายเปล่าก็คือสายหนึ่งใช่ไหมรอบแรก ใช่ไหมแต่รอบสองจะเป็น พอ E minor เปล่า แล้วก็ น่ารอบสองจะเป็นตรงนี้นะครับผมพอเปล่า E minor ลงมาที่ E minor เนี่ยพอจะไป D on F sharp เนี่ยก็คือ เห็นไหมครับ อืมโอเคไหมลองอีกทีนึงนะครับผม อืมนิดนึงเหมือนกันผม อ่ะ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับลองไปฝึกกันดูนะครับผมก็นี่คือ intro นะครับ intro นะครับสองรอบนะครับขึ้นมาก็เท่ๆเลยนะครับรู้เลยว่า เป็นฤดูร้อนนะครับของ Paradox นะครับผมเอาละนะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับท่อนร้องนะครับท่อนร้องก็เหมือนกันอย่างที่บอกนะครับผม บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไป ไม่มองข้างทางที่ หยดน้ำตา D on F sharp E minor D แค่นั้นเอง ท่อนร้องมีแค่นี้เองนะครับผมไอ้ส่วนเราจะเล่นแบบดีดลงไปอย่างเดียวอย่างนี้ ก็ได้ ตอนเปลี่ยนก็ตอนเปลี่ยนคอร์ดช่วงที่เปลี่ยนคอร์ดก็ ก็คือดีดขึ้นแล้วก็ลง นิดหนึ่งก็ได้ บ่อยครั้งที่ใจ เดินออก เนี่ย บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไป ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับหรือจะเล่นแบบนี้ผมเล่นอย่างนี้ บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไป ไม่มองข้างทาง เราเล่นอย่างนี้นะครับมือขวาเล่นดีดเบสเบสก็เหมือนเดิมอย่างที่บอกนะครับผม นะ ตัวดำเข้าเบสหนึ่งชั้นนะครับ เมื่อครั้งที่ใจ ส่วนไอ้ตัวมือข้างล่างเนี่ย นะครับนิ้วโป้งเราเล่นเบสนะครับแล้วก็ชี้ สายสามนะครับผมกลางสายสองนางสาย หนึ่งเนี่ย ไล่ไปเลย เบส เห็นไหมครับผมระหว่างที่เล่น นะสามสองหนึ่งลงไปเลยนะครับดีดสายสามสายสองสายหนึ่งลงไปนะพร้อมกันตรงนี้ลองดูนะครับเผื่อจะได้เทคนิคนี้ไปใช้กับเพลงอื่นด้วยก็ได้ โทษครับ บ่อยครั้งที่ใจ โทษครับผม เดินออกไป ไม่มองข้างทาง หยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่าเห็นไหมครับผม แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่จะใช้เลยหรือจะดีดลงแบบแพทเทิร์นที่ว่าก็ได้นะครับผมอ่ะ มาดูท่อนแยกนะครับผม C ฉันนั้นลงทาง B minor หรือจะเป็น B minor เซเว่นก็ได้ นะครับ อยู่กลางผู้คน A minor หรือ A minor เซเว่นก็ได้สับสนวุ่นวาย G C หันไปหาเธอเนี่ยบางคนจะอุ้ยมันเจอคอร์ดทาบอีกแล้วถ้าไม่ทาบอ่ะจับนี้ก็ได้รูปนี้ก็ได้ B minor เซเว่นนะครับก็คือ สายห้านะครับนิ้วชี้นะครับช่องสองนะครับผมแล้วก็สายสามนะครับนิ้วกลางช่องสองนะครับผมแล้วก็ นิ้วก้อยนะครับสายสองช่องสามแบบนี้ก็ได้นะครับผมนะ เนี่ย B minor เซเว่น อ่า ฉันเดินลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนอ่ามีแค่สี่คอร์ด C B minor เซเว่นไม่ทาบ A minor เซเว่น ส่ง D เธอเนี่ยส่ง D แค่นั้นเองนะครับผม อ่า ไอจะดีดขึ้นดีดลงอะไรละลองดูแล้วแต่นะครับแต่ดีดลงลงง่ายๆอย่างนี้ก่อนได้ ฉันเดินลงทางอยู่กลางผู้คน A minor เซเว่น สับสนวุ่นวาย C หันไปหาเธ ไม่เชื่อผู้ใด A แล้วส่ง D เธอมาจากฉันไป อ่าส่งดีมีแค่นั้นเองท่อนแยกนะครับผม เดี๋ยวมาดูท่อนสุดท้ายนะครับท่อนฮุกนะครับผม มาเราดูร้อนร้อนเหมือนกันแล้วก็ อ่ะ ท่อนฮุกนะครับมาดูคอร์ดกันนะครับผม G แล้วก็ ดีดลงไปนะครับอย่างห้องเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มาที่ D on F sharp เหมือนเดิม ใครตีกลองให้เราข้างๆเนี่ย เอ่อ แล้วก็มาที่ E minor แล้วก็มาที่ D แล้วก็มาที่ C แล้วก็ B minor B minor เซเว่นก็ได้แล้วก็มาที่ A จะใช้เป็น A ธรรมดาหรือ A minor เอ้ยไม่ใช่ A ธรรมดา A minor หรือว่า A minor เซเว่นก็ได้นะครับแล้วก็มาที่ D มีแค่นี้อ่ะเดี๋ยวลองลองแล้วก็ตามกันไปเลย นะครับฮุกนะครับผม ยืนมองเอาดีดลงง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนอ่ะตรงนี้นิดนึงเหมือนก่อนนะครับมีหยุดนิดนึงครับเหมือน อ่าแล้วก็มิว หยุดนิดนึงนะครับเหมือนก่อน เหมือนก่อนเนี่ยสองคอร์ดนี้ C กับ B minor เซเว่นแค่นั้นนะครับผมนะ เหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ นะนะครับวิธีการมิวก็คือ นะครับผม ดีดลงไปนะครับ แล้วดีดลงทีนึงแล้วก็พอขึ้น นะครับพอดีดขึ้นแล้วก็เอ่อตรง สันมือเนี่ยเรามามิวไว้ตรงตรงนี้ได้เลย นะครับผม แล้วก็ลงไปทีนึง นะ อ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับผม อ่ะ ถึงไหนละเอาใหม่ละกันนะครับ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ โอ้ เย อ่ามีแค่นี้เองนะครับผม เรายืนมองท้องฟ้าอีกรอบหนึ่งก็เหมือนเดิมนะครับผม หรือจะตีคอร์ดแบบถ้าไม่ลงอย่างเดียวก็ เอ่อดีด ก็แค่นี้นะครับผม ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงลง ขึ้นขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ก็แค่นั้นนะครับแล้วก็มาตรง C หยุด นะครับมิวตรงนี้นิดนึง ตรงยกนิดนึงนะครับผม อ่าแค่นี้เอง อืม นะครับผม ก็ สองรอบนะครับนะครับฮุกสองรอบแล้วก็รอบสุดท้ายแล้วก็เหมือนกันหมดเลยนะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับผมจะ ตีคอร์ดแบบนี้ก็ได้นะครับผม นะเห็นไหมครับเราก็ยังจับลูกนี้เหมือนเดิมแต่ตรง D ตรงเนี้ยเราไม่ต้อง on F sharp แล้วนะตรงคอร์ด D นะครับ คอร์ด D ตรงตรงท่อนฮุกเนี่ยไม่ต้อง on F sharp นะครับหรือแม้กระทั่งเราจะเล่นมาสายห้าลงไป ลงโดนสายห้าดีดลงไปเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมนะได้เลยนะครับผมก็เป็น เอ่ออยู่ใน A แล้วจริงๆบางคนก็เป็น on A อะไรด้วยซ้ำไปนะครับผมนะก็ไม่ต้องห่วงนะครับผม เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนหยุดเหมือนเก่าขาดเธอ โอ้เย่เย่เย่ อ่ามีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูแล้วกันรายละเอียดว่าจะร้อง verse นะครับเอ่อเอ่อเอ่อกี่มารอบ ร้อง verse นะครับอีก verse สุดท้ายเนี่ยเหมือนต้นฉบับก็ได้แล้วแต่หรือบางคนก็ร้องมา เอ่อ verse มาก่อนก็ได้ช่วง verse สุดท้ายนะครับผมบ่อยครั้งที่ใจอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็มาร้องฮุก อะไรเงี้ยก็คอร์ดก็เหมือนกันเลยอย่างที่บอกไว้นะครับผมอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณทุกศิลปินนะครับที่เอาเพลงมาให้เราแกะเราเกานะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามดนตรีมีจินตนาการนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทาง